กราบสบายดีหมู่คู่เบิดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้เราสิออกมาหาล่า หากินข้าวป่าเนาะ เราก็มานำกันสามคนเนาะ ย่างทางหลังสองคนเนาะ คือสมหมายกับบ่าวเพชรเนาะ เอาติดตามรับชมเนาะพี่น้อง
เขียดเพิ่นเอากบตัวมันใหญ่
ก้านปูค่าย
เนี่ยเฮ้ย
พี่น้องอยู่
เอ้า
นี่พี่น้อง
เก็บเด้อ
ตอนนี้
เอ้าแบนแล้วนะ เอ้า
เห็นเขียดเนาะพี่น้อง
ห้าบ่ยังเออ
นั่นน่ะ เอ้า
เลี้ยงนะแม่นั่น
ใช่
เอ้านี่
ทุนหรือว่าหนังกะติก
โอ้ย
เพราะว่าคันที่
ใช่เงี้ยงเลย
อันนั้นน่ะ
อ้าวคือเสือได้น่ะ
ร้อย
เป็นขากหาเลย
แม่นจะมากันค่ะ
แท้
ตัวใหญ่เกิดได้พี่น้อง
ตัวใหญ่หนึ่งได้
เห็นข้างมันขึ้นเนาะ
ตัว
ชี้มือป้อแม่นตายแท้เนี่ย
แล้วอย่ามาไก่ แล้วอย่ามาไก่ถึงเดินนะผ่านเนี่ย
เป็นยังกันนะเฮ้ย
คันค่า
โอ้โหบางใหญ่อย่างเนาะ
เออ
เออเอาไหมเฮ้ย
เอาขึ้นป้าแม่นี้มาจะว่าพ่อใหญ่อยากลอกหนัง
เออ
จับไม่เอาเดี๋ยวมันกล้าจับได้
เคลียร์มาเลยเผ็ด
พี่น้อง
เรื่องกล้า
ทางทีมงานเฮายิ่งเบาลายเลือกสรุปบัตร
ตื่น
อ๋อปลาตัวเอาให้ได้เลย
บ่ให้รอดบัน
นี่บ่ลูกทุนน่ะ
ลูกทุนนี่บัน
นี่ถงนี่ถง
ใช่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 บุ๊บกระบาลเนี่ย
เจ๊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 
เอาไว้มีบ่โอ้ย
เออไปดูไปดูไปดู
ไม่เสียคุบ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 
จับเอาเลยจับเลยไปหนึ่งเด้อ
เออจับเอาจับเอาไอ้ร้อยไอ้ร้อยเกย
อ๋อทีมงานมันเห็ดปลาคอใหญ่ทุกคนปลาโธ่
ตัวเดียวตัวเดียวกันมาจากเลย
โอ้แม่น
โมเมนต์มันจริงยังขึ้นมาไวแท้
คนละตัว
ปลาตัวบังใหญ่นี่
หักคอหรือบ่หัก
หักรถเอามันตายรถ
หักรถเอาความลอยเอาได้ลกน้ำเลิกแล้วเอาได้
เกาะกระบาล <laughs> กระบาลแตก
เขาว่าคอมัน
ข้อบ่ปลาตัวนี่ทุกคน
ได้ปิ้งอยู่ดอกทุกคนเลยมื้อนี้ปิ้งกิน
ปลาคอใหญ่ปลาตัว
มาปิ้ง
อ่ะนี่นายพรานมาเห็ดกินนี่หนังสติ๊กเฮาเนี่ยมานั่นได้ทุกคนอุ้ยไว้ตายแท้อันนี้
เลยเฮ้ยนั่นนั่นเดี๋ยวก็เร็วแม่
ซึ่งซึ่งซึ่ง
นี่หัวปลาตีนโอ้ยเอาเร็วรัดแล้วไหมเฮ้ยโอ้ยเอาดิสิ
ซึ่งซึ่ง
เอาเนี่ยเฮ้ย
เอาแม่ปะนี่
เอาแล้วไปซึ่งแล้ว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 
เอาเลยแม่
เอาแล้วมันคือ
เอาบังเลยนะ
โอ้โหเกิดกับโต๊ะพุ่นหาเอ้ย
ตรงหน้าเลย
ลงเลย
เนี่ยถึงไม่เลย
เฮ็ด
นั่นนั่น
นั่นนั่น
ไม่ถือ
มันฉูมันฉูมันฉู
มันด่าหัวมัน
มันฉูมันฉูลอยไปเลยลอยไปเลยเฮ็ดเดี๋ยวไว้มันฉลงน้ำน่ะ
แล้ว
เอาเอาเอาเปล่าเลยเอาเปล่าเลยตับรถ
แล้ว
เหลือใจได้เสีย
ยันเขาเลยเกิบนั่นเกิบนั่น <laughs> เกิบนั้นยันเขาเลยนั่นเกิบเกิบ
นั่น บุตรลำเตงซ้ำเสียเอ้ย
นี่ นั่นเห็นว่าบาดนี่ ทุกคนเลย ฮะเอาเกิบก่อน
ลอกหนังเฮ้ย
ฮะ
ลอกไว้เด้อหนังมัน
เอียนตะแฮสองตัวเนาะ นี่ เพิ่นสิทำการนั่น
ออกมาเลย
สำแหละจักหน่อยนี่ เซฟ เซฟกระทะใหม่เพิ่น <laughs> กับอันนั้น เซฟกระทะย่างมันสิไป เอาเครื่องปรุง
เอายังไงให้เกลือเป็นงูบ่
อันนี้ก็เป็นการสำแหละเนาะเพิ่นจบมาแต่ เยอรมันพุ่นเด้ เชฟก็ได้
จบมาได้เยอรมัน่
บ่แม น มันบ่แม่นแนวนั้นผิดสูตรแล้ว
เออลอกเลยเนาะ
โอ้โหดึงเลยลอกชะงูสิงโลดบาดนี่
โอ้ย
ได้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 แบบนี้ก็ได้
มันก็ได้คือกันมาตัด
ได้
<laughs> โอ้ย กำลังย่องจบมาแต่เยอรมัน
เนาะ
<laughs>
มันไม่ใช่เด้อเดี๋ยวถ่ายได้บัด
ได้เปื่อยนะ
เป็นนี่บ่
เออเออ เออเปื่อย
นั่นแหละหลอกงูเอ้ย
โอ
มาทุกคนตอนนี้ก็ทาง
้ย
ทีมงานเฮาเนาะบ่าวสมไม้กำลังชำแหละงู
คักปานหยังเลยนั่นน่ะไข่เลยเฮ้ย
อ๋อมีไข่น้ำทุกคนเลย เสียเสียได้กินทีมงานเฮาเนี่ย
ปิ้ง
ปิ้งสดน้ำ
ปิ้งบ่บัดนังมันได้บัดเนี่ย
ปิ้งปิ้งสดน่ะ
<laughs>
บ่ว่าหนังก็สิเอา
บ่บ่ได้เอา จะได้สิยัดอัว
เจอเจอขี้ฝุ่นบ่จัก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี เนาะ
เจอขี้ฝุ่นบ่จัก
ทาง เอ่อสังคม
เอาออกบ่
ที่
ฮะ
อยู่ประเทศไทยเนาะมาเด้อ
เอาออกบ่ปีกบ่ออกก็ได้
มาร่วมกับทีมงานเฮาเนาะบ่าวสมหมาย
ของแนวเราบ่กินเราก็ถิ้ม
กับบ่าวไซบันดง
เราบ่ได้ต้มเด้
ก่อนอื่นก็ผู้ใดที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม
อ๋อข้าวบ่เข้า
ทางพวกเราทั้งสามคนเด้อพี่น้อง
กำลังเหยาะเนาะ ผิดสูตรกว่า
กำลังว่าจบมาแต่เยอรมัน
ตำบักหุ่งก็ต้องถาก่อนทุกคนเลยเพราะว่าทางทีมงานเฮาก็ถา ถากินพวกปิ้งเพิ่นว่า สิได้แซ่บๆเพิ่นว่า
ถ้าเราเผานี่เละเลยเลยเนาะ
อืม
ต้องดึงแบบสดๆตัวนี้เลยแหละ
ลิทุกคนเลย
บ่บ่มันลอกให้มันขาด
นอกจากสิยัดอัว
ลืมลืมเอาน้ำ
<laughs>
ผักยัดอั่วเนาะหนังมันเนาะ
มาให้ทีมงานเฮากินนะ
เออ
บ่เคยจักเทื่อเดะ
ต้องเอาอันเก็บหนอกเขาแหล้ว เห็นเขายัดอยู่ดอก
อ๋อนี่ก็ชุด
มันก็สุดอยู่แล้วหางมัน ดึงมันสุดเลยจ้ะ ตัวนั้นก็บ่สุดคือกัน
อืม
หางมันมันบ่สุดอยู่แล้วตัวใดก็ได้
เอา
อืม
เอาเพิ่งหาใหม่ก่อน
เอา เอือบแล้วบาดนี่
หาใหม่ก่อน
ลงไป
ก็ยังเอือมเดือนเนาะ
ย่างเนาะย่างให้มันสุกสุกแล้วสิหอมเลยทุกคนเลย
ตัวใดตัวนี้บ่
มันสิหอมแห้งทุกคนเลย คันเฮาคั่วคันเฮาต้มเฮายังมันสิบ่แซ่บเนาะทุกคนเนาะ คันเฮาเฮ็ดแบบนี้ถือว่ามันแบบมีรสชาติมีความหอมในตัวเนาะ สิเป็นคลิปที่บ่ได้ตัดต่อเลยทุกคนนะทางข้าพเจ้าจะเอาลงเนาะถ่ายเป็นช็อต แล้วก็ สิเอาลงให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะกับทีมงาน นี่แหละ ทีมงานของพวกเรา
งานให้นกกระแดดเด้าบ่
เอาไปจีบนี่ครับนี่เลย จับให้หน่อย
กินงูเนาะงูงูมวนงูยังเคยงูตะแฮบ่
เอียนตาแฮ
เอียนตะแฮเนาะ
เอียนไปแฮเอียนเอียน
<laughs>
เอียนงูทุกคนเอียนตะแฮเพิ่นว่าทีมงานเฮา
เอียนไปแฮนะ งูเด้อ เฮ้ย เขียดเฮานะจับมา รับให้
นั่นแหละ
ใช้เสียบปลาคอเลย
ปิดเลยเลยบ่ได้ดอก
ใช่ไม้เสียบคอน่ะทางหลังหั้นเด้ เราบ่เพชรสิดึกที่มื้อนี้ <laughs>
ไอ้ที่ว่าสิดึกเลย
ของแนวมันมันสิยากเนาะสิหาแต่แหลมหยัง <laughs> ปลาข่อซื่อ
ปัดเขาทาเฮ้ยตำหูกันเพชร
ตัวเฮ็ดได้กินใส่มื้อน่ะ ตัวเฮ็ดได้กินใส่มื้อมื้อน่ะ
นี่นะหนึ่ง
แซ่บบ่เอ่ย
หนึ่งแล้วก็ มา ย่าง
แซ่บบ่
โอ้สุดยอดเลย
หนึ่งมายาก
บ่แล้วหมายถึงว่า
คือเฮ็ดหลายขั้นตอนเด้อสุกหลายเทื่อ <laughs>
บ่แม่นเสี่ยวฟังฟังมันจบแหน่เสี่ยวก่อนสิเว้านะ <laughs> หมายถึงว่ามันเป็นสองเมนูเข้าใจบ่เออเมนูหนึ่งเนี่ยคาบแรกนี่คือว่าหนึ่งกินคาบที่สองคือว่าย่างมาจ้ำแจ่วนะเสี่ยวเข้าใจบ่
เออ เป็นได้บัดนี้ตัวใดแซ่บกัน ระหว่างนึ่งกับย่าง
ยิงตามคนมักเสี่ยวแต่ว่ารสชาติมันนี่ แตกต่างกันน้อยหนึ่งหม้อย่างสิหอม
ย่าง หอม
อืมหม้อหนึ่งนี่สิแบบปกติหั้นนะ
มันมันบ่เอ่ย
อืม
ว่าปูขายมันบ่
บ่ได้เอาอันนั้นบ่เฮ้ย บ่ได้เอาขี้ออกบ่
บ่แล้ว
บ่บ่นั่นก็
อ๋อ
มันบ่แม่นเราต้มนะเฮ้ยคันต้มน่ะคืออยู่อันนี้มันบ่อยากออกออก
ใส่แป้งนัวนำบ่สุกไหม เกลือโห้ยละลายในปลาเฮานะ
เอายายมันบ่พออยู่ใน
แต่เก่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ภัตตาคารแฮ่งสิเว้าหยังนี้
อืม
อาหารสิบดาวแท้เด้นี่ <laughs> ปลาอบเกลือนี่
ปลาอบต้มมันก็เป็นตากันเลย ครับ เอาต้ม
ปลาโตพี่น้องเอ้ย หากินยากเลยครับ บ่แม่นว่าหาหาสัตว์ยากเด้ เฮ็ดให้หาบ่ยากแต่ว่าเพื่อสิได้กินนั่นยาก <laughs> มันบ่มีเชฟอันนี้เชฟเพิ่น มาเฮ็ดให้กิน แล้วแล้วเนาะบาดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาถ่ายเด้อทางนั้นมันสิเห็น เปลี่ยนกันถ่ายนะ มันยังบ่เห็นกล้องกันในนี้
ป๊าคักๆๆๆบาดนี้
ยังบ่เห็นกล้องสิ
อืม
นี่เห็นกล้องเป็นยังไง
หาซื้อไสบ่ได้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้
บ่งามบ่
นั่งอยู่ เถียงน้อย <coughs> ดังไฟ กลางโคกกลางป่าเนาะ หาซื้อบ่ได้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้มีแต่มาเอง
แป๊บนึงเด้อ
มาเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
สามสิบดีกรีเท่าน่ะ
อืม
เต็งเอาตับถ่าอยู่นี่ตับพี่น้อง
เอา ตอนนี้ก็แล้วแหละทุกคนเลย อาหารก็สุกเป็นที่เรียบร้อยมาทุกคนบาทนี่ถึงว่าเปิดฉากก็มีตับก่อนเนาะประเทศเอ้า สองซาวนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้ทุกคนเลยอืมมักหลายเอาหลายเนาะมักหน่อยเอาหน่อย
บ้าเขาท่า
อ้าโธ่
โอ้ยคักกันลีนี่ เอามามาทุกคน
คักๆๆๆ
เอา
อืมเอาตำก่อนบัดหนึ่ง
อ๋อ
เออเอาลองดู คำใหญ่ๆแล้วนะเป็นอะไร
อ่ะข้าพเจ้าสิลองเป็นปิ้งปลาก่อนเนาะทุกคนเนาะ
บ่ได้ได้คือต้องเอาคือกันได้
<laughs> ต้องเอาเหล่าก่อนได้เนาะ
อืม
แก้มแก้มแก้ม
อ๋อต้อง
เป็นไง
อ๋อสิห่อเป็น
มาเด้อทุกคนเลยป้าโตมีตำหมักหุงปิ้งปลาปลาคอมันโหลดเข้ากันคักกะแท้
ผักอีเลิศเนาะทุกคน เป็น
ปิ้งเอียนพร้อมพี่น้อง
ปิ้งเอียนเอียนตะเฮเนาะแล้วก็ปิ้งเขียดปักนาวทุกคนเลย
ปิ้งเอียนปิ้งเขียด
โอ้ย
เอาจัดคำใหญ่ๆมึงดู
คำใหญ่ๆเนาะ
อ่า โอ
โอ้ย้คักเลยทุกคนเลย
อืมโต
อื
วับ
ม
จัดจัดจัด
สุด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  เอา
ของเท่า
เออเอาซองซ่าเข้าไปเจ้า
ต้องดู แซ่บแห้ง อืม
มากินข้าวนำกันบาด เอาดูสองสาวนะ
ประมาณนี้แล้วเนาะ
สองโลดหมอสองขอโลด
อ่า
ว้าเด้อ
โอ้อันตรายได้แบบนี้
ไปไปพี่น้องมาหนึ่ง
เอา
อ่ะไอ้บ่าวซุ้มไม้ มา
เอากินสองสาวนี่ก่อนฮะมักหน่อยกินหน่อยมักหลายกินหลายเลยทุกคนเลย
อ่ะ
บ่ได้ให้เจ้าที่เด้มันสิเบิดแต่ก็มัน
หน่อยเนาะ
หาซื้อบ่ได้เด้สิบเอ็ดโมงสองโมง
อืม
อืม
<laughs> เที่ยงคืนแล้ว
เหล้าคือบาดคอคักแต่ว่า
เรามันแซ่บเลย
เบิ่งกินเหล้ากับตำบักหุ่งนั่นแหละแนวมัน
เอานำแม่ตับนะเฮ้ย
ห่อตับเนาะคุยตำบักหุ่ง
โอ้ตับบ่นี่นะ
อืม ตับแล้วหั่น
โอ
บ้าเขาท่า
้ นี่แล้วก็ ห่อตับ คุยตำบักหุ่ง
จีกให้ตัวเองด้วยนี่
หึ นังบ่
จีกเป็นตอนหั่นนะ
เอียนทุกคนเลย
อืม
โอ้มาเด้อสั่งคำ โอ้คักๆๆ
ปาโธ่ไปบ่ได้กินถึงว่า
อืมตัวมันอยู่
อืม
แล้วกินถึงว่าสิเจ็บใจแห้ง
<laughs>
<laughs> ว่าเนี่ยหาซื้อ กินบ่ได้เลยทุกคนเลย
เหลือ เหลือแต่ตัวเรายิงถึงตะบิดเฮ้ยบ่ได้มาลองนำนะโอ้ยซั่นล่ะคักแฮง
เออเนาะ เนาะ ชิ้นงู ชิ้นเอี่ยน
<laughs> อืม
คุยตำหุ่ง มันคักเลยเนาะ
เอาเฮ้ย หน่อยร้ายกินน้ำกันเฮาเอาเข้ามา
อืม อืม
เขาท่าเนาะ
อืม
ข้าพเจ้าสิลองคออีกพี่น้อง
ลองอีกมั้ย ลองคักแล้วแหละ
เจ็บ มีแต่แนวมันเขียกกับมัน
อืม
อืม
เด้อพี่น้องนี่เพื่อพี่เพื่อน้องเมื่อกี้เจ้าของกินแล้ว
อืม
อืมตัว เนาะครับอืม
ปลา โต
มาดข้อจานแล้วน้อยเนาะ
ตายก็บ่เสียดายดอกคันเอานี่
ตั้งไหม อ่า เสียบนะนี่ อืม แซ่บแซ่บ
สุดยอดเนาะ มา
คักแฮง
ครับอ่ะ
มากินข้าวนำกันพี่น้องบาดนี้
เอาเร็วป่ะเนี่ย
อืม เอาปลาเฮ้ย
อืม
ปลาตัวสุดยอดเลย
อืม
ปลากระคักเลย มา
คักๆ เฮ้ยผักอีตู่นะ
อืม หนึ่งสองทุกคนนี่แหละ เขากินมากเบิดเอง
อืม
อ้าย
มาทำไม
เบิ่ง
เอา
ปลาคอตำหูมันก็จบแล้วปิ้งปลา
ลองดูผักอีตู่นะไหม
ฮะ
ผักอีตู่นะ
ไอ้ตู้
อืม
ยังแล้ว
ลองดูออกกันเผ็ดๆหึ่นๆแซ่บเลย
รุ่นเนาะ
อืม อ๋อผักเลย
มัน
อืม
ไม่มัน
มันเนาะเนาะ ตำหง
มันปิ้งแซ่บ
ปิ้งเสียเพียงเอียน ได้ไหมพี่สมัย
หมดแล้ว
แล้วเลย
ไม่นี่แล้ว
แล้วแล้วมันจะล่าแล้วมัน จบคลิป
เมื่อกี้เพื่อพี่เพื่อน้องแล้วมันเพื่อสร้างค่ำมันเนี่ย
<laughs> เบาแซ่บเลย เราน่าเตยกินไม่ได้พักกัน
อาจารย์ พูดหน่อยนะเชียว
เนาะสิบด
สิเบิดบ่
สิบด
มันสิเบิด ตัวนี้แหละเลย ในปลาคอหันมีตัวนี้แหละแซ่บกว่าหมู่หัน
แม่นแล้ว
ขี่ปลาคอเขาจะเอิ้น
อืม
เอาคำใหญ่ๆอย่างรูปบาทเนี่ย
ลองดูให้
เพื่อพี่เพื่อน้องเลยคำเนี่ย
น้ำใส
อืม
เอากันพักเดียว ขาดอ่ะ โอ้ยแสบคักมันยังพี่น้อง
ยังก็ทำไปกินก็อัน
จะลงทางเมืองผมเลยครับ
ทำไปกินก็ขาเข้านั่นก็ก็หายเนาะ
ให้
อืม เอาไม่ไม่ขา
อืม เอาเบิ้งเอาเบิ้ง ตัวนี้เฮ้ย อืม เอาเบิ้งเฮ้ย
หยำว่ากระโดง
ของแสบมันพี่น้อง
ก็ดีหยำว่า
ชื่อลายครับ อืมโต นัวเอ้ย
ต
เซฟ เพิ่มไม้ เป็นคนเห็ดพี่น้อง
ต
กินเฮ้ยมันไม่ได้ขังนะ เอาไว้
หรือผู้ยิ่งยำพลอยเลย
อืม
ก็ดีหย
ไข่มัน น้ำแจ๊ก
อืมมันเกี่ยวมา นี่นี่เกี่ยวต่ำมันอย่างนี้เกี่ยวไข่มัน
ำใครมันเนี่ย
อืมเจ้าเนื้อไข่บอกเนี่ยเอาเฮ้ยให้อีตูลองมาดูเข่าอยู่บ่
ฮะ
มาเชียว
ยังว่าอยู่นะ
ยังยังไม่ลองมันอ่ะ
อืมอืมบ่เคยลองนะ
เอา
ลองดู
เอาลองฮะ อ่ะให้บาวสมัยลองผักอีตู ภาษาไทยเขาเอิ้นยังไง
ยังแบบว่า
ฟังไข่มันบนนี่น่ะ แซ่บเลย
แซ่บมันเนาะ
อืม
เอาผ้าเอาผ้า
คิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยังแล้วขนาดนี้
โอ้ จกลงเฮ้ยทางนั้นจกน่ะ
อืมหอมกันเนาะ หอมกัน
นั่นแหละ ทำทำไม
อืมไข่มันครับเนาะหนักพอกันเนาะ
ตัดเลือดนะ
ครับเฮ้ย ขาแม่นหมอนี่อันอีก ตุกหนึ่งนี่ นอนที่เลยแหละบ่ได้เมื่อ
<laughs> วันในเมื่อ
ผู้หญิงมีหายแล้วเจ้าเนาะ ไปไปช่างคือช่างใช่พวง เป็นกับ
ขณะอีกตุกหนึ่งเนี่ยย่านบ่ย่านมันมีหายมาเลย
อืม
หมอ
มันกำลังเลย
มันถึงแล้ว
<laughs>
หาซื้อยากเลยเฉยเลิกเลย นี่ครับ ชื่ออัน เนื้อตลาด มังเว้นเนาะ ขอถ่ายเลยเหล่าเธอใช้ว่าจะกล่อง
คักเคยเหล่าเนี่ย
แค่
มันบ่คิว
อืม แล้วบ้านนาเตยเด้อเฮ้ย แล้วต้มบ้านนาเตย
อืม
ปานนั้นห้ามบ่ให้มันไปตำบักหุ่งตีแต่น้อยโพดบา
เออ
มัน เป็นหยังเฮาตัวนี้เขามันคือ คักๆก็ได้กับตัวเนี้ย
อืมบอสจังตำบ่ได้เบิดเลยเชียวเครื่องมา
เนี่ยสิได้ใช้หมอไปตำอีกแล้วขนาดเนี้ย
ยังไม่ล้างเลย ตำเครื่องมา ย่าน ชุมตัวผ้า ยังจักแป๊บเดียวเฮ้ย ย่านหมูเผา หายก็ยังเทิงเติบ มันก็เสียพัก ลืมพักบ้านของจีด้วยทีแรก
ยังมีทางมาก็จีอยู่บ่เว้ย
อืม บ้านของจีเลยจัง พักกันเมื่อ
ป้าคักขนาดเลย
ยังมันเจอ
ฮะ
ยังมัน
ยัง
ว่าเออมันมันได้มันเนาะ
เครื่องในมันกินโลดใช่เหรอ
กินบุเป็นเจอกัน
เอ้าบ่แม่นสิกินบ่ขี้มันเนาะเลือกกินเด้
ตัวนี้เลย เยี่ยม เย็นน้ำ ด้วยได้ก็น้ำ
หายแล้วเบิดแล้วเบิดหนึ่งก็เบิดเดินทางเมื่อกันนะ
หายผู้เดียวโต จะได้ย่างมือ
แม่
เนาะเพราะฉะนั้นเจ๊ก็เรื่องอย่างมาหมายคือกระเจ
<laughs> มันเป็นยังไม่ได้อะไร
ปลา
เมา
ไม่จักสิเพื่อให้พี่น้องบ่เนี่ยเพื่อตัวเองตัวนี้ ว้าวต้องคือจงไว้ให้หลายเลย
เบิด เบิดอะไร
ว่า
ว่า
นักไหนฮะ
นี่ก็สิลงคนเมียหมดแล้วก็เลย
โอ้ยคักคักคัก
เบิดเบิดเบิดพี่น้อง
คักเลย
ไอ้จุกนี่นะลงทางเมื่อวะ
ปลาตัว ได้เลย มันขนาดอะไรก็ได้เอียดไปแห้งอ่ะ
นั่นแล้วเนาะ
อืม
ย่ามมันเดือนเดือนที่สอง เดือนที่สองแล้วเนาะ
เบิดก่อนนะ อ่ะ
มาแล้วครับ
เราก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
ยกผักลง
ให้ช่องบ่ไซบ้านดงให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ยกโป้หน่อยเชียว
สุดยอด
ยกโป้แหน่สายสมัย อ่าเบิดเบิดซุแนวพี่น้อง
เบิดมันก็พี่น้อง
อันนี้ก็เบิด ก็บ่เบิดก็เหลือแต่เหลือแต่เครื่องในมันเฮาบ่ได้ออกว่าซั่นน่ะมันมีอัน
อันที่เห็นนี่ก็คือเครื่อง
อันนั้นในขี้มันเนาะเฮาเราบ่ได้กินตัวนี้มันกินบ่ได้พี่น้อง
ขี่มัน
กินได้แต่ว่าเฮาบ่อยากตัวนี้นะ
เบิด